สวัสดีเพื่อนครับ ผมเอกโสธาครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ในงาน Toyota Alive Series TDEDEXTRA ครับ วันนี้ฮะมีพิเศษมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรถ Fortuner หรือจะเป็น Hilux Revo D Z Edition ในรุ่นของ Z Runner หรือจะเป็นตัวพิเศษนะฮะ แต่งแบบสไตล์แคมปิ้งนั่นคือยักษ์ Edition นั่นเองนะครับนั่นแหละครับรถหลากหลายหลากแบบหลากสไตล์เลยครับ แล้วแต่คุณเลือกใช้เลยถ้าสายกระบะห้ามพลาดนะฮะ จองวันนี้มีส่วนลดพิเศษ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะฮะ จองได้โชว์รูมทั่วประเทศครับ และที่สำคัญนะฮะ ทีเด็ดเลยนั่นก็คือมีมินิคอนเสิร์ตของทิกเกอร์ด้วย แล้วก็การันตีได้เลยนะฮะว่า Toyota Hilux Revo D Z Edition เนี่ยมันดียังไง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถจะตัดสินใจได้ จะจัดทุก ๆ เดือนเลยนะครับ คอยติดตามให้ดีพร้อมโปรโมชั่นเด็ด ๆ เลยนะครับ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Toyota Motor ประเทศไทยครับ และอย่าลืมนะครับ เห็นแล้วแบบนี้แล้วบรรยากาศดีๆ แบบนี้แล้ว มารีบจองรถ Toyota กันดีกว่า มาเป็นส่วนหนึ่งของ Toyota Hilux Revo D Z Edition กัน มาพบกันได้ครับทุก ๆ เดือนครับ